สวัสดีครับ อยู่กับผมเก่งนะครับ ครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง นินอะไร PS Vita ไม่ใช่ Nintendo PS Vita นะครับ นี่ Blackpink นี่ Pink Black นะครับ กล่องมันบอก Pink Black แต่ผมบอกว่าเป็น Blackpink ก็คือ ความคุ้มค่ามันน่ะโคตรโคตรคุ้มเลยนะครับ มันสามารถที่จะเล่นเกม เก่าๆได้PS1 PSP PS Vita เกมเฉพาะมันอะแล้วก็ Play 3 บางเกม เกม Play 3 บางเกมนะครับ Game Boy ก็ได้นะ Game Boy Advance อะ Game Boy Color เอ้ยไม่ใช่ Color Game Boy Advance ที่มันมีโปเกมอนเซลดาเคอร์บี้ภาคเก่าๆ คือมันแบบ มันสุดยอดมาก แล้วก็เป็นขนาดจับคือมันดีมาก มันดีจริงๆเกมที่เราเล่นนะครับ มันเป็นเกมเก่าที่เราคิดถึงแต่หาเล่นไม่ได้ ก็อย่างว่าเครื่องแปลงเนาะ แล้วก็ มันเป็นเครื่องเกมที่พกพาได้ดีเยี่ยมมากนะ ซึ่งตัวนี้ มันเล็กกว่า Nintendo Switch Lite อีก มันมีขนาดที่เล็กกว่า จอก็เล็กกว่า น่าจะเล็กกว่าหน่อยหนึ่ง แล้วคราวนี้ขนาดก็เล็กกว่า ขนาดดีกว่า นอนเล่นสบายกว่า แถมเป็นเกมที่ เราคิดถึง เห็นไหม เนี่ย เกมอะไรอะ ผมก็เกิดไม่ทันนะเกมเนี้ย เกิดทันอยู่แต่ไม่ได้เล่น แต่ก็คิดถึงอยู่เพราะเคยเห็นเขาเล่น เล่นก็เพลินดีนะ ซึ่ง ผมมองว่ามันสุดยอดมากเลยอะเกมอนิเมะอะไรหลายๆเกมนี่คือเครื่องนี้เลยนะ เกมเก่าๆอะ พกพาก็ดีเล่นก็ง่าย คือสุดยอดมาก คือไม่ได้เทียบว่า Nintendo กับอันนี้ดีกว่ากัน ไม่ได้เทียบเรื่องเกมนะ แต่ผมเทียบเรื่องการถือเล่นและพกพา ถ้าคุณชอบ Nintendo Switch Lite ในการถือเล่นนะครับ แล้วพกพาเนี่ย ถ้าคุณมาเจอตัวนี้นะ ผมว่า คุณหลงรักมันเลย รักมันเลย นอนกอดทุกคืนเนี่ยเลยว่า คือเกมเก่าเล่นได้ก็จริงนะ แต่ ในการแปลงเนี่ย ไม่รู้ว่ามันครบทุกเกมไหม บางคนอาจจะอยากเล่นเกมนี้เกมนี้ อาจจะไม่มี แต่ผมว่ามันน่าจะมี เพราะว่า มันเยอะมากเลยอ่ะ มันแบบ มันเยอะ แบบมันเลื่อนไม่หมดน่ะ มันเยอะมาก มาถึงอีกคำถามว่าเหมาะกับใคร คนที่ อยากเล่นเกมเก่าๆ คือไม่สนใจเรื่องกราฟิก อยากเล่นเกมบอย อยากเล่นเกมเก่าๆ เกม P1 P2 P3 เกม PS Vita อย่างเงี้ย อยากเล่นเกมเก่าๆ อยากเล่นเกมที่มันไม่มีใน P5 อย่างเกม God of War เงี้ย ไม่มีนะ ภาค 1 ภาค 2 อ่ะ God of War อ่ะ กับ Ghost of Sparta Chain of Olympus เนี่ย ไม่มีนะครับใน P5 หรือว่ามันอาจจะมีแบบ มันเห็นเขาว่ามีแบบ PlayStation Now อ่ะมันมีนะ แต่ว่าบ้านเรามันเล่นไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ไม่รู้นะ ไม่รู้เหมือนกัน คราวเนี้ย มันไม่มีในที่อื่น มีแต่ที่นี่ที่เดียวที่คุณจะเล่นได้ แล้วก็คิดถึงเกมเก่าตัวนี้ จบบริบูรณ์นะฮะ เชื่อผม มัน สำหรับเหมาะสำหรับคนเหล่านี้ ไม่เหมาะสำหรับใครนะครับ ฟังถึงตรงนี้แล้ว บางคนบอกลังเล ไม่เหมาะกับใครใช่ไหม ไม่เหมาะกับคนที่ ซื้ออะไรใหม่ๆ ชอบอะไรใหม่ๆ ฉันจะเดินไปข้างหน้าเงี้ย ฉันไม่มองวันเก่าๆ ฉันจะไปเล่น PS5 เกมใหม่ๆ เกม PC ใหม่ๆ เกมเก่าๆ มันน่าเบื่อเงี้ย อันนี้ไม่เหมาะกับคุณเลย เพราะว่าถ้าคนไม่ชอบ ก็มันจะเบื่อเลยอ่ะ เพราะว่าด้วยรูปแบบเกมเก่าเนาะที่สู้เกมปัจจุบันไม่ได้หรือ คนพวกนี้ไม่ควรซื้อเพราะว่าเขาอาจจะเบื่อก็ได้ <laughs> อาจจะแบบเกมอะไรวะ เกมเก่าๆอะไรของมันวะอะไรเงี้ย แต่บางคนก็ชอบนะ พวกนี้คนที่ไม่เหมาะก็กึ่งๆแล้วกันลองคิดดูไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเกมใหม่ๆทุกวันนี้ดีกว่าเยอะนะครับ อย่าง เกม PC Xbox Pass อย่างเงี้ยดีกว่าเยอะเลย เกมฟรีเล่นแค่นั้นก็ไม่หมดละใช่ไหมเกม PS5 อย่างเงี้ย PlayStation Plus อย่างเงี้ย เล่น PlayStation Plus ก็โอ้ยเล่นไม่หมดแล้วอะ บางคนฟังมาถึงตรงนี้แล้วบอกเฮ้ย ฉันตัดสินใจแล้วฉันจะซื้อ ก็อาจจะซื้อใช่ไหมโอเค ผมจะเตือนข้อควรระวังให้ในการซื้อเครื่อง PS Vita นะครับ ข้อควรระวังก็คือ ซื้อกับร้านที่ ไว้ใจได้ เชื่อใจได้ คุยกันได้ ต้องซื้อกับร้านพวกนี้ เพราะอะไร คือมันไม่ใช่ของมือสองทั่วไปนะ ไอ้เครื่องนี้ เพราะอะไร มันทำมา มันขายตั้งแต่ ปี 2012 11 นี่แหละผมจำไม่ได้นะ ซึ่งมันผ่านมา10กว่าปีแล้วอะ12 ปีอะ12 11 12 ปีอะ มันผ่านมานานมาก แล้วโซนี่เขาเลิกผลิตแล้ว มันเป็นเครื่องที่มีการใช้งานมานานเป็น10ปี ฉะนั้นเนี่ย มันไม่เหมือนเครื่อง Nintendo Switch ทุกวันนี้นะ ทุกวันนี้นี่ผลิตปีที่แล้ว 2 ปีที่แล้ว ก็ซื้อมาขายก็เป็นเวลา2ปี ก็ยังพอที่จะซื้อต่อกับคนอื่นได้อยู่ อาจจะไม่พัง อาจจะไม่มีอะไร แต่เนี่ยเป็น10ปี ฉะนั้นเนี่ย เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็น10ปีอ่ะ มันจะมี พังแน่นอน มันจะมีการพัง ฉะนั้นเนี่ย บางร้านน่ะ เขาจะทำการยำเครื่อง ก็คือว่า เอ้ย อันนี้จอพังแล้วเปลี่ยนจอ อันนี้พังแล้วเปลี่ยนปุ่ม อันนี้พังแล้วเปลี่ยนอนาล็อก เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ เปลี่ยนลำโพง เปลี่ยนนู่นนี่นั่นเนี่ย เขาก็จะไปเอาเครื่องไปยำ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 เป็นเครื่องคือ ถามว่าดีไหมผมก็ไม่ได้ว่าไม่ดีนะก็แล้วแต่คนไปแต่ว่าถ้าไปเจอช่างทำไม่เป็นนะ ไปเจอคนร้านที่มันทำไม่เป็นนะเอาไปยำแล้วเอามาให้เราอ่ะแล้วมันอันนี้ก็ปุ่มไม่ดีปุ่มหลวมปุ่มอะไรคุยยากเงี้ย เนี่ยข้อควรระวังคือบางคนอ่ะอาจจะบอกว่า เฮ้ย ซื้อตอนนี้จะดีเหรอ 2023 แล้วนะเดี๋ยวโซนี่จะออกเครื่องใหม่ไหม ผมขอตอบเลยว่า เขาน่าจะไม่ออกนะถ้าไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรนะน่าจะไม่มีการออกเครื่องแบบเนี้ยเครื่องแบบเล่นได้ด้วยตัวมันเอง เพราะว่าโซนี่เพิ่งประกาศไปเนี่ย นี่ครับไอตัวอย่างเงี้ย นี่คือ สิ่งล่าสุดที่โซนี่จะออก คือเครื่องเนี้ยมันเป็นเครื่องที่ เป็นรีโมทอะเกมรีโมทเล่นจากเครื่อง P5 ซึ่งมันไม่ใช่เครื่องเกมพกพามันเป็นเครื่องเกมรีโมท แบบพกพาที่ รีโมทจาก P5 มาเข้าเครื่องตัวนี้เข้าเครื่องตัวนี้นะครับซึ่งมันไม่ใช่เกม จะพูดยังไงดีวะมันก็ไม่ใช่เครื่องเกมพกพาแต่มันก็เล่น stream จาก P5 แบบพกพา แต่มันไม่ใช่แบบพกพาด้วยตัวมันเองแบบนี้ซึ่งผมก็เลยมองว่า ทางโซนี่เนี่ยไม่น่าจะออกเครื่องแบบนี้เร็วๆนี้อย่างน้อยก็ถ้าไม่มีเซอร์ไพรส์นะก็ไม่น่าออกไม่น่ามีเขาน่าจะเทแล้วผมคิดว่านะ อันนี้น่าจะเป็นแบบ ยังซื้อได้อยู่ในปี 2023 เนี่ย ยังพอได้อยู่ยังพอไปได้ยังพอซื้อเก็บไว้เล่นเกมเก่าๆอย่างที่ผมบอก เกมบอย PSP P1 P1 P2 P3 บางเกมแล้วก็ PS Vita หลักๆซึ่ง ซื้อไปเถอะ คุ้มโอเคไปละเดี๋ยวผม ไปซื้ออีกเครื่องก่อนติดใจ นี่เดี๋ยวไปซื้อสีใหม่มาใส่กล่องวาง ดูดีสวยๆโอเค ไปแล้วครับบ๊ายบายขอให้โชคดี